หลังจากที่แอมเนสตี้ถูกคนไทยหลายกลุ่มออกมาต่อต้านขับไล่ออกประเทศที่นัดรวมตัวกันในวันพรุ่งนี้หน้าทำเนียบรัฐบาล ต่อมาแอมเนสตี้ทนกระแสกดดันไม่ไหวออกมาโพสต์ Facebook แจ้ง 6 ข้อความจริงที่หลายคนยังเข้าใจผิด โดยแอมเนสตี้ระบุว่า Amnesty International คือขบวนการของคนธรรมดามากกว่า 10 ล้านคนทั่วโลกที่ร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงด้านสิทธิมนุษยชนเพื่อสังคมที่เท่าเทียมและยุติธรรมสำหรับทุกคนเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรหรือ NGO ที่เข้ามามีบทบาทในประเทศไทยจากการทำกิจกรรมรณรงค์ต่างๆเพื่อเรียกร้องสิทธิให้แก่ผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนมาเป็นเวลาหลายทศวรรษแต่ถึงกระนั้นหลายคนก็ยังคงมีความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับ Amnesty International วันนี้เราจึงขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับองค์กรของเรากันอีกครั้งผ่าน 6 ความจริงที่หลายคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Amnesty 1. Amnesty เข้ามามีบทบาทในไทยจากเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 จดหมายนับแสนฉบับที่ถูกส่งมาอย่างรัฐบาลไทยเพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนักศึกษาและประชาชนที่ถูกจับกุมจากการประท้วง ซึ่งจดหมายเหล่านั้นมาจากผู้ที่สนับสนุน Amnesty ทั่วโลก 2. สำนักงานใหญ่ของ Amnesty International สถานที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ Amnesty ตั้งอยู่ที่ณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษไม่ใช่สหรัฐ 3. เงินสนับสนุนของ Amnesty หลายคนสงสัยว่าบางคนมีความเข้าใจผิดที่ว่า Amnesty International นั้นเป็นองค์กรที่รับเงินมาจากรัฐบาลต่างประเทศ แต่มาจากการรับเงินบริจาคของบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจด้านสิทธิมนุษยชนและค่าสมัครสมาชิกในแต่ละปี เพราะ Amnesty เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรและปฏิเสธที่จะรับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลหรือแหล่งทุนอื่นๆ 4. เป็นองค์กรที่ไม่ฝักใฝ่ทางการเมือง Amnesty รณรงค์ประเด็นเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนโดยไม่ฝักใฝ่อุดมการณ์ทางการเมืองหรือลัทธิใดๆ เน้นทำงานเกี่ยวกับการรณรงค์เพื่อให้เกิดความเท่าเทียม 5. มีสำนักงานกระจายตัวอยู่ทั่วโลก เนื่องด้วยสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในสังคมเรา ปัจจุบันยังคงมีผู้ถูกละเมิดสิทธิอยู่มากมาย จึงทำให้ Amnesty มีสมาชิกและผู้สนับสนุนกว่า 10 ล้านคนใน 150 ประเทศทั่วโลก และมีสำนักงานกระจายตัวอยู่กว่า 70 ประเทศ 6. ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนมาแล้วกว่า 60 ปี และย่อหน้าสุดท้าย Amnesty ระบุว่าจะยังคงทำหน้าที่นักปกป้องสิทธิมนุษยชนให้กับบุคคลที่ถูกละเมิด เพราะมีความเชื่อมั่นว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาล้วนมีความเท่าเทียม ไม่ควรมีใครถูกกดให้ต่ำลง ขณะที่นางปิยนุช โคตรสารผู้อำนวยการ Amnesty International ประเทศไทยก็ได้แชร์โพสต์นี้พร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณมิตรสหายที่ส่งกำลังใจมาใครเห็นรูปต่างๆก็ส่งมายังไงช่วยลองอ่านและแชร์ได้จริงๆมีมากกว่า6อย่างเป็นที่น่าสังเกตว่าภายใต้โพสต์ดังกล่าวนั้นต่างก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการไล่ให้องค์กรนี้ออกไปจากประเทศไทยและระบุว่าแถลงการนี้ช่างย้อนแย้งกับการกระทำบางคนก็ระบุว่าที่อยากรู้อย่างหนึ่งทำไมถึงแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทยทำไมถึงสนับสนุนคนที่กระทำผิดมาอยู่ในประเทศไทยแล้วทำไมถึงไม่เคารพกฎหมายประเทศไทยและเมื่อไหร่จะออกจากประเทศไทยเสียทีองค์กรขยะ ล่าสุดนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติก็ได้โพสต์ Facebook หัวข้อ Amnesty อยู่ใต้กฎหมายไทย คนไทยที่จะไปชุมนุมกดดันให้รัฐบาลไล่ Amnesty ออกไปจากเมืองไทยผมเชียร์เห็นด้วยและอยากให้ออกไปพ้นๆประเทศไทย Amnesty มี2ส่วน Amnesty International สำนักงานภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกจดทะเบียนกับกระทรวงแรงงานส่วน Amnesty ที่วุ่นวายอยู่นี้จดทะเบียนเป็นสมาคมกับกระทรวงมหาดไทยโดยรับเงินสนับสนุนมาจากต่างประเทศมีพนักงานคนไทยกว่า 20 คนจะเป็น NGO ที่ไม่แสวงหากำไรจะมาจากประเทศไหนไม่สำคัญแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยถ้าการทำงานกระทบหรือบ่อนทำลายต่อความมั่นคงก็ผิดกฎหมายต้องจัดการขอเรียกร้องให้กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบที่มาของเงินทุนเงินดำเนินงานถูกต้องหรือไม่การดำเนินการถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่จดทะเบียนหรือไม่เมื่อวันก่อนอินเดียจับกุมนายปวีซึ่งมีฐานะเป็นผู้ประสานงาน JKCCS ปัญหาแคชเมียร์ในความยึดครองของอินเดียถูกจับกุมข้อหาระดมทุนเพื่อสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนในแคชเมียร์ ไม่มีประเทศไหนยอมให้ NGO มีเสรีภาพทำอะไรก็ได้ตามใจตามสั่งของเจ้าของเงินทุนอย่าหลงไหลคำว่าเสรีภาพสิทธิมนุษยชนจนประเทศจุดๆหายอย่าเห็นแก่เงินต่างชาติจนทรยศบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองอย่าเห็นฝรั่งหัวแดงดีกว่าคนในชาติของตนเอง